จะใช้ใช้อนุภาพโปรดสังสารวัฏไปเลยโปรดสัตว์ไปเลย ใช้เนื้อหานิโรธนิพพานสรุปรหัสนัยแห่งนิโรธนิพพานสรุป สังสารวัฏไปเรื่อยๆให้โปรดไปเลย นั่นแหละบำเพ็ญโปรดสัตว์
Đó là
แต่ถ้าบำเพ็ญเอาเนี่ยมันไม่ใช่บำเพ็ญโปรดสัตว์ตัวนี้มันจะกลายเป็นวิบากเป็นทุกขริยาขึ้นมา แล้วบารมีมันจะอั้นจะเสียเวลาเวลาจริงๆการบำเพ็ญเนี่ยให้บำเพ็ญโปรด ก็การโปรดนั่นคือการบำเพ็ญ บำเพ็ญโปรด เนื้อเนื้อเลยแล้วคำว่าโปรดในที่นี้ก็คือการจบช่วยสรรพสัตว์นั่นแหละ จริงๆจะเป็นการโปรดที่ได้บทสรุปของการโปรด ไม่ใช่คุณงามความดีแบบนี้แบบนั้นไม่ใช่บุญกุศลแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่ ตรัสรู้ช่วยจบช่วยไอ้ตรัสรู้จบช่วยนี่ก็คือรหัสในองค์พุทธะให้มาแล้วไง ทุกสิ่งอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดเราก็ใช้สิ่งนี้เลยอ่ะ ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลย ดำริแบบนี้ไปเลยทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง อยากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันอย่างเนี้ย ท่านก็มอบให้แล้วรหัสในแห่งการตรัสรู้ เราก็ใช้รหัสในเหล่านี้กับสังสารวัฏไปเรื่อยๆนี่แหละเรียกว่าบำเพ็ญโปรด
Gọi là tu tập thái độ.
ทุกครั้งที่เดิม ดำริตัดช่วยตัดช่วยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีผลต่อสังสารวัฏตัวเองภาครวมเราด้วยสังสารวัฏด้วย
Mỗi một lần mà
มันจะเป็นเนื้อหาที่สมุจเฉทร่วมกัน เป็นเนื้อหาที่ตรัสรู้ร่วมกัน ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยร่วมกัน มันจะเป็นอธิวาสนาบารมีที่ผสมผสานไปด้วยกันณเวลานี้เลย
Ba la mật
เราไม่ต้องไปรอเวลาไหน อืม
ờ đấy
ไม่ต้องสร้างบารมีเพื่อรองรับในยุคสมัยนี้
ไม่ต้องไม่ต้องเราให้โปรดไปเลยให้โปรดไปเลย เนื้อหามาสรุปให้แล้วก็ใช้สิ่งนี้สรุปสังวัฏไปเลยสรุปจบช่วยสังวัฏไปเรื่อยๆเลย แล้วมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเอง จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเอง คือทุกสิ่งทุกอย่างเราสรุปไปให้หมดแล้วไง มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
Nó phải là thứ dính mắc,
มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด เอง
nó không dính ngay cả chính bản thân mình,
ทุกอย่างเลย
mọi thứ
ไม่ว่าบารมีไม่ว่าธรรมไม่ว่ากรรมไม่ว่า
dù là ba la mật, cho dù là nghiệp, cho dù là nghiệp, cho dù là tình
กิเลสหรือไม่ใช่กิเลส ไม่ว่าสรรพสัตว์หรือ ไม่ใช่สรรพสัตว์เหมือนกันหมด
cho dù là chúng sinh, cái đều giống nhau hết.
มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
Nó không phải là thứ
เลยสักอย่างเดียว
cho dù là vật
ทุกสิ่งไม่ใช่ความยึดติดก็จริงแต่หมายถึงว่าการที่จะได้มีส่วนกับพุทธองค์เนี่ยเราไม่ต้องสร้างหรือตั้งตนด้วยคุณงามความดี
คือสิ่งเหล่านี้พอเรานุสติขึ้นมาเนี่ยในสิ่งที่ท่านตรัสรู้ให้เนี่ยมันเป็นส่วนเดียวของพุทธองค์ไปเรียบร้อยแล้ว
Sau này đã là một
แล้วเราก็ใช้สิ่งนี้ไปเรื่อยๆกับสังสารวัฏ
này nên
มันเหมือนว่าคลายช่วยหลุดช่วยสรรพสัตว์ไปเรื่อยๆและสิ่งนี้มันกลายเป็นเนื้อหาพุทธันดรพุทธภูมิพุทธองค์ไปโดยปริยายเลย
Phật cách
ไม่ต้องไปปรารถนาเพื่อถึง
mong cầu nhằm đạt được,
แต่มันเป็นเนื้อหาของท่านไปเลย
nó là của ngài luôn.
เออท่านก็ยังท่ามกลางสังสารวัฏนี่แหละเป็นประธานในการดับล้างสังสารวัฏอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าหาท่านหรอก
Đại
ให้เป็นเนื้อหาของท่านไปโดยทุกที่ทุกแห่งไป อยู่ที่ไหนก็เป็นเนื้อหาท่านไปที่นั่นเลย
là một
<coughs> ทุกอย่างให้ดำริว่าทุกอย่างดีๆ มันจะได้ออกจากตัวเฉพาะที่เฉพาะทางเฉพาะตัวเอง เฉพาะภาวะเฉพาะลักษณะเฉพาะภพเฉพาะภูมิ มันจะได้ออกจากการเฉพาะ ดำริคำว่าทุกอย่างเรื่อยๆ อืม สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดมายึดไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ให้มันคลายทิ้งคลาย คลายทิ้งคลายกันเรื่อยๆ ใช้ประโยคไหนที่มันคลายทิ้งคลายนู่นทุกวันนี้ก็มีให้อยู่แล้ว <coughs> ใช้เรื่อยๆหน่อยมันคลายทิ้งคลาย มันจะมีผลต่อสังสารวัฏทำให้สังสารวัฏคลายตามไปด้วย นั่นแหละเรียกว่าบำเพ็ญโปรด ดีๆนะ เรียกว่าบำเพ็ญโปรดก็คือการโปรดนั่นเรียกว่าบำเพ็ญชนิดหนึ่ง บำเพ็ญโปรด ต้องสรุปตัวบำเพ็ญดีๆทำอย่างนั้นมันจะเข้าสู่การบำเพ็ญเอาแล้วมันจะตันบารมีมันก็ตันกรรมมันก็อั้นบารมีก็อั้น แล้วลำบากเลยมันจะลำบากไปเรื่อยๆมันจะเกิดการห่วงเกิดการห่วงขึ้นมาในบารมีที่บำเพ็ญเอานี่นั่นไปกันใหญ่เลยตอนนี้เอง จากสิ่งที่มายึดกลายเป็นเอามายึดเลยไปกันใหญ่เลยหวงห่วง เอ้า คลายทิ้งคลาย ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
แสดงว่าบารมีทั้งหลายนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหา การจบ
โอ้ย มันหลงก็ทีหลังเองมันหลงสร้างคตินิยมค่านิยมขึ้นทีหลังเอง ตรัสรู้ให้มาไม่รู้กี่ไม่รู้จักกี่พระสันดรแล้วก็แค่เอาเนื้อหาตรัสรู้มาตรัสรู้ช่วย มนุสติตัดช่วยสองเราก็เรื่อยๆเท่านี้แหละ เรียบร้อยเลยเป็นบารมีแห่งการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ ไม่ใช่บารมีแบบอื่น อืมมันเป็นบารมีตรงๆได้ไหมอ่ะบารมีในการตรัสรู้ช่วยไปเรื่อยๆแล้วไม่ต้องรอรวมบารมีเป็นพระสันดร เนื้อหาที่ตรัสรู้ให้แล้วก็มาตรัสรู้ช่วยกันเลย มาสรุปตัดช่วยกันเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันเลยทุกอย่างคลายทิ้งคลายเลย หลุดไม่เอาหลุด ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง ทุกอย่างก็คือมันจะได้สอดคล้องกับคำว่าไม่ยึดติด นี่ถ้ามันแพนเอามันมันก็มันก็สวนทางกับสัจธรรมมันก็กลายเป็นยึดเนี่ย มัน มันไม่สอดคล้องกับเนื้อหา
มันก็เป็นภูมิชั้นไปเรื่อย
ใช่เป็นพุ่มท่านไปเรื่อยเลย เนื้อหาจริงที่มันสอดคล้องเนี่ยแม้จะทิ้งก็ต้องทิ้งตัวทิ้งเองแม้ละต้องละตัวละเองแม้สละก็ต้องสละตัวสละเองมันจึงจะสอดคล้องกับความไม่ยึดติด <coughs> สอดคล้องกับเนื้อหาตรัสรู้ของจริงของท่าน ไม่ใช่บำเพ็ญเอาบำเพ็ญเอาก็เหนียวแน่นกับความเป็นภพภูมิไปเรื่อยเลย เก็บเลย อย่าไปตามคตินิยมมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คตินิยมนะ นิยมเองแล้วว่านิยมมันตามกันมามันไม่ใช่ตรงนิยมนะ นิยมเนี่ยมันจะกลายเป็นสั่งสมรากเหง้าแห่งอุปทานซ้อนเข้าไปในในในบารมีโดยไม่รู้ตัวเลย สมุทัยใหญ่เลยทีนี้เองกลายเป็นสมุทัยใหญ่ขึ้นมาเลย ขนาดคลายยังต้องคลายทิ้งคลายเองเลย
แสดงว่าไม่จำเป็นต้องบำเพ็ญบารมีให้ตัวเองนั้นเลื่อนขั้น ไปเรื่อยๆ
บำเพ็ญโปรดสัตว์ บำเพ็ญบำเพ็ญโปรดสัตว์บำเพ็ญโปรดสัตว์บำเพ็ญโปรดคือตัวการโปรดนั่นแหละคือการบำเพ็ญ ให้ตัดช่วยสรุปจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
ไม่จำเป็นต้องขจัดกิเลสในใจของเราไม่จำเป็นต้องขจัด กรรมวิบากของเราก่อน
กิเลสก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดสัจธรรมก็ไม่ใช่สิ่งยึดติดนิพพานก็ไม่ใช่ยิ่งนิพพานเนี่ยนอกเหนือความยึดติด นอกเหนือความไม่ยึดติด เรามามัวมาทะเลาะเบาะแว้งกับภาวะลักษณะธาตุขันธ์กายจิตกรรมเวรวิบากมันอยู่ มัวมาขัดแย้งกับมันอยู่ ไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรมสรุปล้างพวกนี้ไป สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันเนี่ย มันจะได้ไม่เป็นกิเลสซ้อนกิเลส การที่ทะเลาะกับกิเลสก็คือการที่เป็นกิเลสซ้อนกิเลส
อย่างบางส่วนที่เป็นเทพกึ่งเดรัจฉานหรือเป็นเทพที่ยังหยาบๆหรือที่เป็นรุ่นกึ่งมนุษย์อยู่อะไรเหล่านี้เขาไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องบำเพ็ญให้ตัวเองนั้นเป็นเทพที่สว่างไสวก่อน
สิ่งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเดี๋ยวจะยิ่งกว่าความสว่างไปเอง แต่ถ้าว่าไปใช้วิชาใช้วาสนาไปในทางที่ไม่เหมาะสมก็จะกลายเป็นโทษอีก เข้าใจใช่ไหมอ่ะ ถ้ามัวแต่ไปติดแต่บุญกรรมนำแต่งเนี่ยเออไปติดแต่กุศลอกุศลอยู่นี่ มันก็แปลสภาพกันได้หมดกุศลก็เป็นอกุศลได้อย่าไปใช้ในทางที่ผิด
ไม่ต้องขัดเกลาอะไรต่อไปก็คือบำเพ็ญ
ไม่ต้องไปขัดเกลาเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองสรุปไปแบบนี้เลยนี่แหละยิ่งกว่าขัดเกลา นอกเหนือมันไปเลย เออ ทุกอย่างก็จากไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองให้นึกสติแบบนี้เรื่อยๆหน่อยเท่านี้มันจะนอกเหนือตัวขัดเกลาไปเลย เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าสว่างมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏหรือว่างล้างสังสารวัฏ สว่างเนี่ยมันมาจากการคลายตัวมันเองฟังดีๆนะ มันมันจากการคลายทิ้งคลาย ไม่ใช่บำเพ็ญเอา ถ้าบำเพ็ญเอาเนี่ยมันจะไปกลายรัศมีสีแสงอย่างอื่นไปเรื่อยๆความสว่างไสวมันมาจากการที่มันคลายตัวมันเอง แล้วยิ่งถ้าคลายไม่เอาคลายคลายทิ้งคลายนี่ยิ่งยิ่งนอกเหนือความสว่างไปอีก กลายเป็นไร้ร่องรอยกลายเป็นนิพพานโปรดสัตว์เลยทีนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่การเริ่มต้นในการบำเพ็ญเอาเลยแม้แต่น้อยเดียว ก็ตรัสรู้ว่าให้หมดแล้ว ทุกๆพุทธองค์ไง
Đó, các bộ cho hết rồi tất cả chư Phật
มันไม่ใช่สิ่งยึด ติด
không phải là thứ gì
แล้วมันจะไปทำบำเพ็ญเอาได้ยังไง
mà mà lại còn đi tu tập lấy làm sao?
มันไม่ใช่สิ่งยึด ติดแล้วเราจะไปบำเพ็ญเอาได้
Nó không là
ยังไง
mà lại còn đi
เราก็ต้องมาฟังในสิ่งที่มันทำให้เกิดการ
lấy nghe
คลายทิ้งคลายหรือว่าทิ้งตัว
làm nó sinh lên cái sự giải tỏa bỏ giải tỏa và bỏ chính cái bỏ
ทิ้งเองกัน ดีๆ มันจะได้ไม่หลงเข้าไป เจริญเอา
nó sẽ được không ảo tưởng nhập đi phát triển lấy
เป็นการบำเพ็ญ อีกแบบหนึ่งขึ้นมา
để mà sinh lên cái sự thực hành phát
เรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยา
đấy gọi là thực hành khổ hạnh.
เออเราต้องฟังดีๆ
Cần
ฟังในหลักในที่ มันทำให้เกิดการคลาย
nghe cái luật mà
ทิ้งคลาย
nó sinh lên cái sự giải tỏa bỏ giải
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเอง
không lấy bỏ chính cái không lấy, xả ly thì xả ly chính cái xả ly
สละก็สละตัว สละเอง แล้วมันจะไม่ไหลก็ไป สู่การบำเพ็ญ
rồi nó sẽ không trôi vào trong cái sự thực hành lấy theo cái chiều khác
แบบ อีกแบบอีกแบบหนึ่งเขาเรียก ทุกกิริยา
gọi là khổ hạnh, thực hành lấy, thực hành lấy, thực hành,
บำเพ็ญเอาบำเพ็ญ บำเพ็ญเอาบำเพ็ญมัน เป็นทุกกิริยาในตัว บำเพ็ญเอง
thực hành, thực hành kiên định, lấy thực hành khổ hạnh.
อันนี้รหัสนายแห่ง นิโรธนิพพาน
Đây là mật mã của Ni Rốt Bàn đã kết luận xong rồi
สรุปมาให้แล้ว เธอทั้งหลายก็ให้ ใช้ สิ่งนี้นุสติ
thì các con hãy sử dụng cái này niệm để mà rửa luân hồi liên tục
ล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ คำว่าล้างสังสารวัฏตัวเองก็
Rửa luân hồi này thì bản thân cũng là luân hồi, mọi thứ cũng là luân hồi, nó rửa đồng thời
สังสารวัฏสรรพสิ่งก็ สังสารวัฏมันก็ล้างพร้อม กันไปเลย ทุกอย่างก็ไม่เกี่ยวกับ ยึดไม่ยึดไปด้วยกันเลย
Mọi thứ không liên quan đến dính, không dính,
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปด้วยกัน
không liên quan đến có không không
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เองไปด้วยกันเลย
không liên quan đến cả chính cái
ทุกอย่างให้นุสติตัดตัวนุสติเองเรื่อยๆหน่อย
niệm rửa chính cái niệm,
นุสติล้างตัวนุ สติเองนุสติตัดตัวนุ
niệm rửa chính cái niệm,
สติสติเองเรื่อยๆ
niệm cắt chính cái niệm, liên tục
แบบนี้ มันจะมีผลต่อภาค รวม
nó sẽ có quả tổng
ไปด้วย อย่างนี้นะ บำเพ็ญโปรดสัตว์
tu tập tế độ chúng sinh,
แล้วการโปรดละคือ บำเพ็ญ
đó chính là sự tế độ
และการโปรดต้องได้บทสรุปต้องเ ป็นการเนื้อหา
Và cái sự tế độ này cần phải có câu kết luận,
ที่จบช่วยสรรพสัตว์เท่านั้น
cần phải là có câu kết luận để kết thúc
จึงจะจัดว่า เป็นการโปรดตามพุทธ มหาบารมี
như thế thì mới gọi là sự tế độ theo sự Phật Đại Ba La Mật.
โดยตรง แต่ถ้าแยกแยะไปโปรดแบบอื่นโปรดอย่างนั้นโปรดอย่าง
Nhưng nếu mà
นี้นี่น่า
đi tế độ theo kiểu khác, đi
โน่นอันนั้นมันเป็นตามคตินิยมของแต่ละคน
kiểu nọ đấy, nó là theo giá trị phổ biến của mỗi người.
ที่อยาก สั่งที่อยากสะสมบารมี
Muốn tích lũy ba la mật,
อยากได้บุญอยากได้ กุศลมาก
muốn được công đức, muốn được
ขึ้นอันนั้นมัน ผิด
phước báo nhiều lên, chỗ này nó sai,
มันจะกลายเป็นทุกกิริยาใน
nó sẽ trở thành khổ hạnh cực kỳ,
ที่สุด แล้วยังมันจะพาคน ติดดีติดไม่
rồi nó sẽ dẫn mọi người dính tốt dính không tốt.
ดี มันไม่ใช่ นิพพาน ดีไม่ดีเนี่
Nó không phải niết bàn tốt không tốt, nó không phải là sự giải thoát,
ยมันไม่ใช่ความหลุด พ้นมันไม่ใช่ความไม่ใช่ความพ้นทุกข์ดีไม่ดี
nó không phải là sự thoát khổ,
มันเป็นกรรมมันมาจากกรรมพฤติกรรม
nó là nghiệp, nó đến từ nghiệp, tức là nghiệp.
และนิพพานมันก็ไม่เกี่ยวกับ พฤติกรรม
Và niết bàn nó không liên quan đến hành vi,
ทั้งกุศลและอกุศลมันไม่ เกี่ยว
cả thiện cả bất thiện nó không liên quan.
แต่นั่นจะมุ่งให้คน มาวนเวียนอยู่
Như thế
พฤติกรรมอยู่ไม่ได้
mọi người cứ nhăm nhăm ấy, để cho chúng sinh nhăm nhăm đến các hành vi không
ไง ต้องประโยคเดียวจบประโยค เดียวจบนุ
cần phải một câu kết thúc một câu kết thúc, niệm lên niệm lên là đã xong này.
สติขึ้นบ่อยๆ ไม่ให้ไว้ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ ต้องตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมัน
Thứ mà không liên quan ngay cả cái không liên quan này nó kết thúc tư tưởng,
จบทิฏฐิ ด้วย จบมโนกรรม มโนเวรด้วยวจีกรรมวจีเวร
kết thúc ý nghiệp, ý duyên, khẩu nghiệp, khẩu duyên, kết thúc cái thực hành.
จบตัว ปฏิบัติด้วย ทุกอย่างเลยลูก
Mọi thứ
อยากไม่เกี่ยวตัวไม่ เกี่ยวเองไปด้วย
từ không liên quan đến cái không liên quan cùng với nhau luôn.
กันเลยทุกอย่าง ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัว ไม่ยึดเองไป
Không dính thì từ không dính
ด้วยกันเลยทุกอย่าง
không dính cùng nhau luôn.
ดำริดีๆ ถ้าทำว่าทุกอย่างจะเป็นวสี ไง
Từ mọi thứ là niệm
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปเลย
từ không dính cái không dính mọi
ทุกอย่าง ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอา เองนั่นแหละไปเลย
không lấy thì từ không lấy dính cái là kết thúc luôn,
จบไป เลย จบช่วยไป เรื่อยๆดำริจบช่วยไป
kết thúc giúp lên
เรื่อยๆ
tắt kết
มันไม่ยึดก็จากไม่ยึด ตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
không dính thì từ không dính dính cái
ไปแบบนี้เลย
đi theo kiểu này luôn.
มันจะได้ไม่ยึดกับไม่ยึดไปด้วย กันไปแบบนี้เลย
Như này thì là không dính kiểu này luôn.
จะได้เป็นเนื้อหา ตรัสรู้ร่วมกัน
Như thế thì là cốt tủy giác ngộ cùng.
ไปสนธิไปด้วยกัน ถ้าอย่างนี้มันจะล้างคำว่าทุกมันจะล้างตัวทุกกิริยา ทั้งหมดให้
Nó sẽ rửa tất cả mọi khổ hạnh đó, cái thực hành
จะ บำเพ็ญ จะกลายเป็นโปรดสัตว์จริงๆ
sẽ trở thành cái độ chúng sinh thực sự, kết thúc giúp chúng sinh thực sự,
จบเพื่อสรรพสัตว์ จริงๆ กลายเป็นเนื้อหาพุทธ องค์จริงๆ
trở thành cốt tủy của Đức Phật,
ไม่ใช่เนื้อหาแบบเรา
không phải là cốt tủy kiểu chúng ta,
ไม่ใช่เนื้อหา แบบเราไง
không phải cốt tủy kiểu chúng ta,
เป็นเนื้อหาแบบพุทธ องค์จริงๆ
là cốt tủy kiểu Đức Phật thực sự.
จบช่วยไม่ใช่ เนื้อหาแบบเรา
Kết thúc giúp không phải là cốt tủy kiểu chúng ta.
ตามที่เราคิดบำเพ็ญเอา กันแบบนี้แบบนั้น
Theo như chúng ta
มันเนื้อหาแบบ
nghĩ thực hành kiểu này kiểu nọ, đấy là cốt tủy kiểu của chúng ta, cần này cần nọ cần nọ cần kia,
เรา ต้อง งั้นต้องนี้ต้องนี้ต้องงั้น มันทุกกิริยาหมด ทุกต้องทุกต้อง
đấy nó là đều là cần này hết. Gặp
ทุกอย่างก็จากไม่ ยึดแม้กระทั่ง
mọi thứ từ không dính ngay cả chính cái không dính cùng với nhau,
ตัวไม่ยึดเอง ไปด้วยกันเนี่ยทุกอย่างขยันดำริตัดให้ด้วย
chăm chỉ
เรียกเป็น ดำริที่ตัดตัวดำริ
bắt lên, nó gọi là bắt đến bằng cách cái đặt lên.
เอง อย่าให้ผิดเพี้ยนไปจากเนื้อหา ตรัสรู้ของพุทธองค์
Nó lại phạm đi từ cái cốt tủy giác ngộ của Đức Phật,
แล้วมันจะกลายเป็นการ บำเพ็ญโปรดสัตว์ที่สมบูรณ์แบบ
nó sẽ trở thành nó sẽ trở thành cái độ chúng sinh theo cái kiểu
แล้วมันจะกลายเป็น อภิวาสนาตรง
hoàn hảo,
นี้ขึ้นมาไง
nó sẽ trở thành phước báu ở cái chỗ đó luôn,
ในการจบช่วย สรรพสัตว์
trong sự kết thúc giúp
ทุกยุคทุกสมัย ไป
trong mọi thời đại, mọi thời gian.
ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่
Mọi thứ từ không dính cái không
เองไปด้วยกัน เลยยุติตัวยุติเองจบตัวจบเอง
kết thúc
สิ่งเดียว
cái kết thúc niệm dừng chính cái
จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยทุก
từ không dính cái không cùng với nhau luôn mọi
อย่างอย่างเงี้ยจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุก
không dính cái không dính cùng nhau luôn
อย่างอย่างเงี้ย เป็นเนื้อหาเดียวกันจบตัวจบเองช่วยกัน
vào
ยุติ ตัวยุติเองช่วยกัน
một cốt tủy của ta, kết thúc chính cái kết thúc cùng chính cái cùng giúp vào
อย่างเดียว ทุกอย่างเลย
mọi thứ
จากไม่ตัวไม่ เองไปด้วยกัน
từ không dính cái không
มันก็ยุติตัวยุติให้ละจบตัว
nó giống như là dừng chính cái cùng kết thúc chính cái
จบให้ละ จบตัวบำเพ็ญทุก กิริยาให้เลย
kết thúc cái thực hành khổ hạnh
เนี่ยนุสติการ ตัดมีนุสติเห็น
như này, niệm của sự cắt chính niệm
เรื่อยๆหน่อย นี่เองลูกแล้วมันจะกลายเป็นเนื้อหา ของพุทธองค์ขึ้นมาเหมือนเหมือน
rồi nó sẽ trở thành cốt tủy của Đức Phật hiện lên.
กันหมด ทุกอย่างไปด้วยกันเลย
Mọi đi cùng nhau.
ต้นไม้ใบหญ้าโขดหินดิน ไฟอากาศช่อง
Cây cối, cỏ lá, đất cát, sỏi đá, khoảng trống không phải là giống của
ว่างในอากาศ สรรพสัตว์ไม่ใช่ สรรพ สัตว์เสมอ กันไปเลยทุกอย่าง
chứ không phải là
คำว่าทุก อย่าง
bình đẳng luôn mọi thứ.
จากไม่ตัวไม่ เองเหมือนกัน
Từ không chính cái không giống nhau, từ không lấy chính cái không lấy giống nhau, giống nhau.
จากไม่เอาตัว ไม่เอาเองเหมือน กัน ทุกอย่าง จากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองเหมือนกันทุกอย่าง
Từ không dính dính cái giống nhau.
จบตัวบำเพ็ญทุก กิริยาไปเลย
Kết thúc cái thực hành khổ hạnh
นี่แหละเรียกว่านิโรธสรุปสังสวัสดิ์
gọi là
นิพพานสรุปสังสวัสดิ์
kết luận luân hồi, niết bàn kết luận luân hồi,
เนื้อหาตรัสรู้ สรุป
cốt tủy giác ngộ
สังสวัสดิ์
kết luận luân hồi.
กลั่นกรองมาให้แล้วนะสั้นหมด สั้น
Đã sàng lọc cho hết rồi đấy,
แต่นั้นแค่อนุสติมันกัน เรื่อยๆ
chỉ có nên đi niệm, tưởng niệm
พร้อมไปกับสรรพสิ่งเท่านี้แหละมันจะเป็นเนื้อหาของ
đi đồng thời
การตรัสรู้
sẽ là cốt tủy của
ช่วยสรรพสัตว์
một chút luôn,
กันแบบทั่วหน้าทั่วตา กันแบบทุกที่ทุกแห่งเพื่อภูมิเอง
là cái cách đầy khắp mọi nơi, mọi nơi.
เอาประเทศที่ไม่ต้องรอพุทธันดรไหนอีกไม่ต้องแยกพุทธันดรไหนไม่ต้องรอ
Theo cách mà không cần
พุทธันดรไหนเลยไปด้วยกันเลย
cần phải tách giống.
ใช้เนื้อหาที่เป็นแก่นแก่นแท้ของพุทธันดร
Đấy là cốt tủy đích
กันอยู่ตลอด เนี่ยเนื้อหาที่เป็นแก่นแท้ของพุทธันดร
của mọi, là cốt tủy của Phật.
ไม่เกี่ยวกับทุกกิริยาไม่เกี่ยวกับเราเรียนจิตนิดเดียวก็ไม่เกี่ยว
Không quan tới
ไม่เกี่ยวกับตัวตนเราทุกเดียวก็ไม่เกี่ยว ทุกอย่างก็จากไม่ตัวไม่เองไปด้วยกันเลยสิ
cái không
นี่แหละก็เลยยุติ ตัวยุติ
đấy gọi là từ chính cái
เอง จบตัวจบ เองไปด้วยกัน
kết thúc chính cái kết thúc
บ่อยๆเรื่อยๆจน มัน
thường liên
พร้อมกันไปอยู่ ตลอด
nhắc lên đồng thời cùng
เหมือนกับเราจบช่วยเรื่อยๆรู้สึก แห่งการจบช่วยกันเรื่อยๆเลย
giống như là chúng ta kết thúc việc sự kết thúc giúp liên,
ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ส่ง เสริมให้เกิดดับอะไร
không phải khích lệ việc uh, sinh lên cái
ไม่ต้องมีจังหวะเข้าจังหวะออก
ถูกแล้วไม่ต้องเลย
là nhập vô
จากไม่ตัวไม่ เองกันไปเลยทุกอย่าง
đấy không chính cái không mọi
นี่แหละคือจากไม่เอาตัวไม่ เอาเองจาก
đấy từ không lấy chính cái
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง ร้อนกันไปเลยทุกอย่าง
đồng thời
ไม่ได้ส่งเสริมตัวใครเกิดให้ดับกันอะไร เนี่ย คือการรู้ช่วยเหลือกัน เป็นแก่นแก่นแก่เป็นแก่นแท้ ของทุกพุทธันดร
Là cốt tủy cốt lõi
เลยในการจบช่วย ของทุกพุทธันดร
của tất cả mọi
ของทุกพุทธองค์
của tất cả những
ในการจบช่วย สรรพสัตว์
trong kết thúc.
อยากไหม้ตัวไหม้ เองไปเลยไม่ต้องไปไหม้
Từ không cái
อะไร แล้ว
không cần không cái gì nữa
ทุกอย่าง
mọi thứ
นี่แหละเรียกว่าจบตัวจบเองช่วยกัน
đấy gọi là cái
จบตัวจบ เองช่วยกันยุติตัวยุติเองช่วยกัน
kết thúc chính cái kết thúc từ chính cái từ
ไม่ใช่ไปคอยจบ อะไร
không phải đi cố
จบตัวจบ เองช่วยกันยุติตัวยุติเองช่วยกันไม่ใช่ไปคอยยุติ
kết thúc chính cái kết từ chính cái
อะไร
không phải đi cố dừng cái
อย่างนี้มันจะหมด ทุกกิริยาหมด
Như thế này
ตัวบำเพ็ญ
sẽ hết cái khổ hành cái
มันจะหมดมันจะจบตัว บำเพ็ญให้
nó sẽ kết thúc cái thực hành cho
ตัวบำเพ็ญทุกกิริยา
cái thực hành khổ hành,
มันจะจบตัวหลงปฏิบัติ ให้
cái nào
แล้วอย่างนี้เราก็ ตรัสรู้ช่วยกัน
thế này chúng ta rất
ตรงๆกันไป เรื่อยๆด้วยนึกด้วยประโยคเดียวประโยคเดียวประโยคเดียว
con đường biết như thế không cần phải
ด้วยสติเดียวนึก สติ
thánh luyện lên từ luyện lên.
เบาๆจบ มันจบเองจบตัวจบเอง จากไม่ตัวไม่เองไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไม่ต้องไปไม่ยึดอะไร
Cần
จบตัวจบเองตรงๆละก็จากละตัวละเองเลยไม่ต้องไปคอยละกิเลสตัวไหน
cái cái kết từ bỏ hãy từ bỏ chúng ta sẽ không cần phải từ bỏ phiền não
ตัวละจบตัวละเองตรงๆ
cái từ bỏ cái hình hành
อืม นี่แหละ นี่เลยลูก แล้วก็ทุกอย่างพร้อมกันไปดีๆ ไม่ยึดก็จากตัวไม่ยึดเองเลยไม่ใช่ไปไม่ยึดอะไร ไม่ยึดจบตัวไม่ยึดเองนี่แหละอืม จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนี่แหละไม่ยึดจบตัวไม่ยึดเองนี่แหละ
Đúng cái sự
ถ้ามันไปคอยไม่ยึดมันจะเป็นทุกกิริยาอยู่เรื่องยังเป็นตัวบำเพ็ญอยู่ ตัวบำเพ็ญทุกลักษณะไม่ว่าจะอริยะก็ยังเป็นทุกกิริยาอยู่ไม่เกี่ยวว่าแต่
cho dù là thánh
ปุถุชน
vẫn phải vẫn là khổ hành, nó vẫn
อย่างเงี้ยมันจะได้บทสรุป อย่างเนี้ยมันจะลอยความสว่างสวัยไปอยู่
vượt qua
มันจะไร้ร่องรอยไปในที่สุดแล้วจะกลายเป็นมหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏไปอยู่เรื่อยๆ เป็นเนื้อหาที่เป็น แก่นแท้ของการ
là cốt cốt lõi
บอกของทุกพระสันดร
sự tế độ trong mọi
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปโปรดตรงนั้นตรงนี้ก็ไปสรุปไปตรงนั้นตรงนี้สรุปจบช่วยไปเรื่อยๆ
độ đi đi
แล้วก็เป็นกำลังในการตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ขึ้นเอง
Tự giác ngộ
ไม่ใช่สั่งสมกำลัง แบบนี้
không phải là đi tích lũy sức mạnh.
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นกำลัง
Đây nó là sức mạnh
ที่มันเป็นกรรมซ้อนในกำลัง
như thế, nó là sức mạnh mà có nghiệp chồng lên.
กำลังแห่งการตรัสรู้ช่วยสรรพ
Sức mạnh của tự giác ngộ của chúng sinh này
สัตว์เนี่ยมันมันหมดภาระ
nó hết
มันไม่ต้องหวงอะไร ไม่ต้องห่วง
không cần lo lắng gì, không cần phải
อะไร ไม่ต้องหวงกำลังไม่ต้องห่วงกำลังไม่ต้องหวง
không cần phải sức mạnh, không cần lo
กุศลไม่ต้องห่วงกุศล
thiện hay là
จะหมดไม่หมดมี ไม่มี
không thiện, xuất hiện, không lo lắng,
มันไม่มีภาระ
cho dù là hết hay không hết, không hết, có hay không có, không có cái
ทุกอย่าง เป็นเบสิกของ มหากรุณาเป็นพื้นฐาน
là căn bản là nền tảng
แห่งมหากรุณาดำริ
của đại
มันคำว่าทุกอย่างเนี่ย ต้อง
từ mọi thứ
พร้อมกันไป
đồng thời
แต่เนื้อหาที่มันจบตัวจบเองนี่แหละ นุสติที่มันจบ
từ cốt tủy của kết thúc chính là
ตัวจบเองเนี่ยพร้อมกันไป
việc về và
ทุกอย่าง
kết thúc tất cả.
กิเลสไม่ต้องไปละ กิเลส
Phiền não không cần đi từ bỏ,
ละก็จาก ละตัวละเองนั่นแหละ
từ bỏ từ từ bỏ những cái từ bỏ
นั่นแหละ คือโคตรเหง้ากิเลสของจริง
đấy là gốc
ตัวคอยละตัวไม่ละนี่แหละ
não, cái cố từ bỏ
ตัวคอยสร้างไงตัวคอยเกิดดับ
nó là cái gì?
พอทุกอย่างก็จากละตัวละเองก็ เรียบร้อยแล้วมัน ยุติตัวเกิดดับให้
Cái từ bỏ từng cái sinh diệt,
อืม อืม ไม่ใช่ข้างหน้าเลย
không phải ở
ปัจจุบันนี้เลย
ngay hiện tại
พอจากไม่ตัวไม่ เอง ในปัจจุบัน
từ không những cái không ngay từ hiện tại, từ từ bỏ những cái từ bỏ ngay từ hiện tại,
จากละตัว ละเองใน ปัจจุบันมันก็ จบให้กันในปัจจุบันนี้เลยไม่ใช่
nó kết thúc ngay từ hiện tại, không phải là
อนาคต ไม่ใช่ไปตรัสรู้ช่วยกันในอนาคต ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบันนี้
không phải là đi giác ngộ cho nhau và giác ngộ cho nhau ngay hiện tại,
เลย อย่างนี้เลยเอาตรงๆชัวร์ๆนี่เลย
thẳng
แล้ว ทุกทุกอย่างเลยไม่แต่ธรรมชาติธาตุติดดินลมไฟ
kể cả là thiên nhiên
ก็เถียงกันไปเลย
mình đặt
อย่าไปรอแต่โปรดสัตว์อย่างเดียวนะ
đi chờ
ทุกอย่างคือโปรด
sinh mọi thứ sẽ là
ทุกธรรมชาติคือโปรดเนื้อหา ตรัสรู้สรุปเหมือนกันหมด
mọi thiên nhiên
อะไรที่มันไปติดธรรมชาติติดธรรมชาติแต่ว่ามันถูกล้างไปด้วย
quy luật giác ngộ trong thiên nhiên không có
วิบากตรง นั้นน่ะที่มันตกค้างในธรรมชาติมัน ติดธรรมชาติ
những nghiệp chướng nào mà đang còn tồn tại rồi
อย่างเงี้ย มันจะถูกล้างไปด้วยวิบาก ตรงนั้น
sẽ được tẩy rửa cùng với nghiệp chướng.
อยากไหม้ตัวไหม้เองไปด้วยกันจากไม่เอาตัวไม่เอาเองไป ด้วยกันอะไรทุกธรรมชาติธาตุทั้งหลาย
Cái những cái không có mọi thiên nhiên
กรรมวิบากใดๆที่ มันตกค้างใน
nghiệp chướng nào
ธรรมชาติธาตุทั้งหลายจะ
mà nó tồn đọng trong mọi thiên nhiên này sẽ được tẩy rửa
ถูกล้างไปด้วยแน่นอน ด้วยนุสติ
bằng những.